สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และพี่น้องชาวสปป.ลาวทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาลงสูตรหวยลาวนะครับ ก็จะเป็นสูตรแรกนะครับ ที่แอดได้ลงให้ เอฟ ซี ก็มาดูผลรางวัลกันนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิป ก็มาอ่านคำเตือนกันก่อนนะครับ เมื่อคืนผลรางวัลก็ประกาศนะครับ สองแปดเจ็ดนะครับ ศูนย์ เจ็ดหกนะครับ สูตรของเรานะครับ ก็มีสี่ห้าหก ก็ได้หกนะครับ จับคู่กับ เก้าศูนย์ หกเจ็ด ก็เข้า เจ็ดนะครับ ก็ได้หกเจ็ดนะครับ ก็เข้าชุดรองนะครับ เข้าหกเจ็ดตัวนี้นะครับแต่ ต้องกลับตัวนะครับ ชุดเน้นสองชุดห้าเก้า ห้าศูนย์ ก็ผิดนะครับแอดเน้นให้ผิด งวดก่อนมันมาตัวนี้นะครับ และงวดนี้มันกลับมาอยู่ในสามตัวนี้แล้วนะครับ ดังนั้นเราก็จะมาตามต่อสูตรนี้กันอีกนะครับ ก็นำเลขรางวัลทั้งหกตัวมาตั้งนะครับ สองแปดเจ็ดนะครับ ศูนย์เจ็ดหก วิธีคิดนะครับก็ ตัวเลขทั้งหกตัวนะครับนับเพิ่มลงมาสองครั้ง สองเป็นสาม แปดเป็นเก้า เจ็ดเป็นแปด ศูนย์เป็นหนึ่ง เจ็ดเป็นแปด หกเป็นเจ็ด ก็นับลงมาอีกนะครับสามเป็นสี่ เก้าเป็นศูนย์ แปดเป็นเก้า หนึ่งเป็นสอง แปดเป็นเก้า เจ็ดเป็นแปดนะครับ จะได้แถวที่หนึ่ง แถวที่สอง แถวที่สามนะครับ จากนั้นนะครับแถวที่หนึ่งก็นำตัวเลขทั้งหกตัวบวกกันทั้งหมดเลยนะครับ สองบวกแปดบวกเจ็ดบวกศูนย์บวกเจ็ดบวกหก เท่ากับสามสิบนะครับ นำสามสิบมาตั้ง แล้วก็นำสามบวกศูนย์นะครับ เท่ากับสาม นับเพิ่มไปสองครั้งนับทีละแต้มนะครับเป็นสี่ เป็นห้านะครับ ก็จะได้เลขเด่นมาสามตัวแล้วนะครับ ต่อไปก็ไปหาคู่จับนะครับแถวที่สองตัวเลขทั้งหกตัวนะครับ ก็บวกกันทั้งหมดเลยนะครับ สามบวกเก้าบวกแปดบวกหนึ่งบวกแปดบวกเจ็ด ได้สามสิบหกนะครับ แล้วนำสามบวกหกนะครับ ได้เก้า นับเพิ่มไปหนึ่งครั้งเป็นศูนย์นะครับ ก็จะได้คู่จับมาสองตัวแล้วนะครับเก้ากับศูนย์ งั้นแถวที่สามนะครับตัวเลขทั้งหกตัวก็บวกกันเหมือนเดิม สี่บวกศูนย์บวกเก้าบวกสองบวกเก้าบวกแปด ได้สามสิบสองนะครับ แล้วก็นำสามบวกสองนะครับ ได้ห้า นับเพิ่ม เป็นหกนะครับ จับคู่ชุดก็จะได้สองชุดชุดละ หกคู่นะครับ ชุดที่หนึ่ง สามเก้านะครับ สามศูนย์ แล้วก็สี่เก้า สี่ศูนย์นะครับ แล้วก็ห้าเก้า ก็ห้าศูนย์นะครับ นั้นชุดที่สองนะครับ ชุดที่สองก็จะได้หกชุดนะครับ ก็จะเป็นแถวที่หนึ่งกับแถวที่สามนะครับ ก็จะได้สามห้า สามหก สี่ห้า สี่หก ห้าห้า แล้วก็ห้าหกนะครับ ชุดเด่น แอดจะเน้นชุดเด่นให้นะครับ แล้วก็จะเน้นให้ เลขห้านะครับ ก็ห้าห้านะครับ แล้วก็ห้าหก แล้วก็เก้าห้า แล้วก็ห้าศูนย์นะครับ ก็จะเน้นให้สี่ชุดนี้นะครับ ก็เก้าห้านะครับ แอดคิดว่าห้าน่าจะมาหลักหน่วยนะครับ แล้วก็ศูนย์ห้า แล้วก็ห้าห้านะครับ แล้วก็หกห้า ก็จะได้สี่ชุดเด่นนี้นะครับ ประจำงวดวันที่สิบเจ็ดนะครับ เดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เป็นชุดสองตัวบนนะครับ ก็หวังว่าสูตรนี้จะเดินต่อยาวๆนะครับ เป็นชุดสองตัวบนนะครับ ก็หลุดลงไปเข้าล่างงวดหนึ่งนะครับ ก็ให้กันนะครับเป็นบนล่าง โอเคนะครับ นี่ก็เป็นเพียงการคำนวณหาผลรางวัลงวดต่อไปเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ